ตอนกลางคืนนะครับส่วนมากจะใช้ทำ
แล้วถนนเส้นนี้มันเสร็จนานยัง
วิ่งผ่านตอนกลางคืน น่าจะนานแล้วนะผมว่าครับ
แล้วไอ้ทำไมเสาไฟฟ้ามันอยู่กลางถนนเพราะอะไร
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเขาจะขยับออกหรือเปล่า
โอ้
ครับยังไม่ทราบเหมือนกัน
เริ่มคืนใช้เส้นเส้นนี้มันมีมันมีไฟส่งเขาส่งทางไหม
ไม่มีเลยครับ
ไม่มี
ครับบางวันก็เอารถใหญ่มาก็ต้องหลบหน่อย
แล้วเคยเคยเกิดอุบัติเหตุไหม
ยังไม่ไม่ไม่เคยเกิดนะครับ
เคยถามไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไหมว่าเพราะอะไรเพราะทำไมถึงไม่ขยับเสาเสาไฟฟ้าที่อยู่กลางถนนออก
แต่ ยังไม่ทราบเลยฮะ
อ๋อยังไม่ทราบเนาะ
ครับยังไม่ทราบว่าเขาจะขยับหรือเปล่า
แล้วอยากฝากอะไรหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็อยากจะให้มีไฟส่องสว่างหน่อยครับเพราะว่าบางบางทีผู้หญิงเนี่ยเขาขับรถมาครับก็เห็นมาด้วยกันเนี้ยก็เห็นมีรถที่ใช้ก็เป็นผู้หญิงใช้เส้นทางนี้ครับ
ใช้เส้นนี้บ่อยไหม
เส้นนี้ใช้บ่อยครับ
แล้วเสาไฟฟ้ามันอยู่กลางถนนเพราะอะไรเนี่ยมันมันมีสาเหตุเกิดจากอะไร
เพราะ เกิดจาก สงสัยจะวางแผนผิดมั้ง
โอ้
มองมันมัน
แล้วใช้ใช้เส้นนี้บ่อยไหม
ใช้เส้นนี้ทุกวัน มันไม่มันไม่มันไม่น่าจะมีอย่างนี้นะน่าจะตกลงไปริมนู้น
แล้วเส้นนี้กลางคืนมันมีไฟส่องทางไหม
ไม่มีครับ ไฟตรงกลางไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ครับ